ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อของการเฉลยแบบฝึกหัด ในเรื่องของทศนิยมนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 2.6 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 2.7 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยในเรื่องของการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.6 ในหน้าที่ 74 นะคะ ในหน้า 74 นะคะ นักเรียนเปิดไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณเรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ครูให้นักเรียนทำจำได้ไหมครูให้นักเรียนทำข้ออะไรบ้าง ทำข้อที่ 4 ข้อที่ 8 ข้อที่ 10 แล้วก็ข้อที่ 12 แค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะเฉลยแค่ 4 ข้อแค่นั้นนะคะนักเรียนดู ข้อที่ 4 กันเลย 6.9 คูณกับ 114 นะคะ 114เราก็เอา 500 ไม่ใช่ 114 514 นะ 6.9 คูณ 514 เอา 514 ตั้งเอาดูพร้อมๆกันกับคุณครูเลย คูณ 6.9 นะคะ อันนี้ เราก็คูณปกติไปก่อนใส่จุดช่างยังไม่ต้องใส่จุดตรงนี้ นะคะ เอา 9 คูณ 4 9 4 36 ใส่ 6 ทดอะไร 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 นะ จริงๆอันนี้ทำไมทด 2 ทด 3 9 2 9 1 9 บวกอีก 3 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 9 5 45 บวกอีก 1 เป็น 46 นะคะ เหมือนบวกอีก 1 เป็น 46 นะ เขียนตามนี้นะ เมื่อกี้เขียนผิดนะอันเนี้ย อันนี้ก็จะได้เป็น 4626 ทีนี้เราจะใส่จุดยังไง ให้เราดูตรงนี้ 514 คูณกับอะไร ไอ้ 9 ตรงเนี้ยมันคือ0 จุดอะไร มันคูณกับ0 จุดอะไร 0.9 ถูกไหม คูณกับ1ตำแหน่ง1ทศนิยม1ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมันก็ได้1ตำแหน่งก็ได้เป็น462.6 นะคะ อันนี้ ต่อไป 6 เราก็ใส่0ไว้ก่อน ใส่จุดไว้เลย อันนี้ นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่6คูณ4 6 4 24 ใส่4ทด2อ๋อ โอเค อันนี้เมื่อกี้ใส่2ตรงนี้นะคะ จริงๆทด3ตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่2นะคะ ใส่2ครูใส่ข้างบนแล้วกัน จะได้ไม่นั่นนะคะ6 1 6บวก2เป็น8 6 5 30นะคะ ได้30840.00.0 นะคะ อันนี้คำตอบตัวนี้มาจากไหน มาจาก 514คูณกับอะไร คูณกับ 6.0 ก็ได้ทศนิยม1ตำแหน่งเหมือนกัน แต่เป็น 3,084.0 เห็นไหม แล้วเราก็จับมาทำไม จับมาบวกกันนะคะ จับมาบวกกัน นักเรียนลอกตามเลยนะ จับมาบวกกันคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 350 3,546.6 นะคะครูใส่ลูกน้ำนิดนึง ไม่ได้ใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูใส่ด้วยปากกา เปลี่ยนสีหมึกนิดนึงนะคะ นะ เป็น 3,546.6 นะคะ ข้อที่ 4 ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลย ในข้อที่ 8ในข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 เขาบอกว่า 26 คูณกับ 0.09 มันได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งแน่นอน 2 ตำแหน่ง เพราะว่า อันนี้จำนวนนับคูณกับ 2 ตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่ง เราคูณปกติก่อน นะคะ จะใส่จุดตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็คูณปกติก่อน จากนั้นก็ทำไม ก็ค่อยมาใส่จุด 9 คูณ 9 6 54 ใส่ 4 ทด 5 9 2 12 18 บวก 5 เป็น 23 ทีนี้มันต้องได้กี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งก็ได้ 2.34 ในข้อที่ 8 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 10 กันต่อ ในแบบฝึกหัด 2.6 เราให้ทำแค่ 4 ข้อนะคะ ในข้อที่ 10 ในหน้าที่ 75 ข้อที่ 10 อยู่หน้า 75 แล้วเนาะ ข้อที่ 10 หน้า 75 นะคะ อันนี้ไม่ใช่หน้า 74 นะ หน้า 75เขาเอา 0.112 คูณกับ 58 นะคะ ได้ 3 ตำแหน่ง เห็นไหม เพราะว่า อันนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวครูเขียนลูกศรไว้ให้นักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ อันนี้เกิดจากอะไร นักเรียนคูณปกติเลยไม่ต้องไปสนใจจุดตรงนี้ นะคะ8คูณ8 6 8คูณ2เป็น16ใส่6ทด1 8 1 8บวก1เป็น9เห็นไหม8 1 8เห็นไหมคะ8คูณ0ได้0ใส่จุดไว้เลย เพราะอันนี้จำนวนนับ ต่อไปอันนี้หลัก10เลข5เราใส่0ไว้ก่อน5คูณ2เป็น10ใส่0ทด1 5คูณ1เป็น5บวก1เป็น6เห็นไหมคะ5คูณ1เป็นเท่าไหร่เป็น5ใส่จุดไว้ นะคะใส่จุดไว้อันนี้เกิดจากอะไร เกิดจาก 50คูณกับอะไร คูณกับ0จุดอะไร 0.112 อันนี้นะ เฉพาะอันนี้ ส่วนอันนี้เกิดจากอะไร8คูณอะไร คูณกับ 0.112 เห็นไหมคะ อันนี้ นะคะ ในข้อที่ 10 แล้วก็จับมาทำไมกันมาบวกกัน6บวก0ได้0 9บวก0ได้9 8บวก6ได้14ใส่4ทด1เห็นไหม1บวก0บวก5เป็น5บวก1ที่ทดเป็น6ได้6จุดอะไร496ในข้อที่10ตอบ 6.496 นะคะ ในข้อที่10ต่อไปอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดที่ 2.6 หน้า 75 นะ อ่ะ172คูณกับ 0.803 นะคะ เราก็เอา3คูณ2เป็น6เดี๋ยวเพิ่งไปใส่จุดยังไม่ต้องไปสนใจมัน3คูณ7เป็น21ใส่1ทด2นะคะใส่1ทด2เดี๋ยวครูเขียนไว้ให้ดีกว่า อันนี้ นะคะเอาใหม่3คูณ2เป็น6 3 3 3 7 21ใส่1ทด2ครูทด2ตรงนี้นะเอาเขียนปากกาเปลี่ยนปากกาก่อน เปลี่ยนหมึกปากกาก่อนแป๊บหนึ่งมันจะได้สีต่างกันนะคะเป็น2ตรงนี้ อ่ะแล้วก็3คูณ1เป็น3บวกอีก1บวกอีก2เป็น5ทำไมมันได้5มันได้ 0.516 เพราะว่ามันเกิดจาก เอา172ตั้งคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย 0.003 ถูกไหมเพราะว่าอันนี้มัน3ตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งที่3พอดีนะคะต่อไป อันนี้เราเว้นเลยเราเติม0รอไว้2ตัว8คูณ2เป็น16ใส่6ทด1อันนี้เขาทดไว้แล้ว8คูณ7เป็น8 7 56บวก1เป็น57ใส่1ใส่7ทด5 8 1 8บวก5เป็น13อันนี้เกิดจากอะไร 137.600 เกิดจาก176 172คูณกับอะไรคะ คูณกับ 0.800 00 00 ก็จะได้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งเห็นไหม คำตอบที่ได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้3ตำแหน่งตรงนี้เราอย่าลืมใส่0ตรงนี้นะคะ แล้วก็จับมาทำไมการบวกกันในข้อนี้ข้อที่12ก็จะได้คำตอบก็คือเท่าไหร่ 138.116จับบวกกันได้ 138.116 นะคะในข้อที่ 12ผ่านในแบบฝึกหัดที่ 2.6 นะคะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 2.7 กันบ้าง 2.7 เราให้นักเรียนทำข้อ 2 จนถึงข้อที่ 6 นะคะ อันนี้ สงสัยครูจะไม่ได้ขึ้นมาให้ดูเรามาดูข้อที่ 3 กันเลยไม่เป็นไรข้อที่ 2 เดี๋ยวครูค่อยตรวจเองนะคะข้อที่ 3 นะ 1.37 คูณด้วย 0.5 นะคะคูณด้วย 0.5 ได้เป็นเอาอันนี้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้137ส่วนด้วย100คูณด้วย เศษ5ส่วน10จับเศษคูณเศษได้เป็น685ส่วนด้วย 1,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่ทศนิยม3ตำแหน่งก็คือ 0.685 ตอบ 0.685 อ่ะ เรามาดูข้อที่ 2 เมื่อกี้ เดี๋ยวครูขอข้อที่ 4 ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปย้อนข้อที่ 2ข้อที่ 4 5.14 นะคะ 5.14 คูณกับ 2.6 เราก็เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วก็จับเศษคูณเศษนะคะได้ 13,364 ส่วน 1,000 ทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ 13.364 ข้อนี้ตอบ 13.364 อ่ะทีนี้เรามาดูข้อ 2 ข้อที่ 2 โจทย์ว่ายังไงอ่ะครู มาขึ้นตรงไหนดีพื้นที่ว่างๆอ่ะตรงนี้แล้วกันนะคะข้อที่ 2 อะไร 8.5 อ่ะ ข้อที่ 2 ครูไม่ได้ใส่มานะนักเรียนดูตรงนี้นะ อ่ะ 8.5 ทำไม คูณกับอะไรคะ คูณกับ 0.9 คูณกับ 0.9 เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่85 ส่วนละ85 ส่วน 10 ถูกไหม อ่ะส่วน 10 คูณกับอะไร เศษ9ส่วนอะไร ส่วน 10อ่ะ85คูณ9ได้เท่าไหร่85คูณ9ได้เท่าไหร่คะนักเรียน85คูณ9ได้765 765นะไปคูณมานะ อ่ะ10คูณ10ได้100เห็นไหม10คูณ10ได้100นะคะเพราะฉะนั้นส่วนเป็น100แล้วทศนิยมกี่ตำแหน่งข้อนี้ เราเขียน765รอไว้ก่อน ทศนิยม2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นนับจากทางซ้ายนับจากทางขวาไปซ้าย1 2แล้วก็ใส่ จุด เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบเท่าไหร่นักเรียน ตอบ ครูใช้เมาส์อาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะตอบ7จุดเท่าไหร่ จุด65ในข้อที่2ครูไม่ได้หาคำตอบครูไม่ได้ใส่มาในนี้นะคะแต่ว่าตอบให้นักเรียนดูได้ 7.65 นะคะในข้อที่2ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปเลยเราเฉลยต่อเลยนะคะ ในข้อที่5ในหน้าที่76เช่นเดียวกันข้อที่5นะคะ 0.62 คูณกับ 0.7 อันนี้ทศนิยม2ตำแหน่งส่วนเป็น100อันนี้ทศนิยม1ตำแหน่งส่วนเป็น10จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เป็น434ส่วน 1,000 ส่วนเป็นพันทศนิยม3ตำแหน่งได้ 0.434 ข้อนี้ตอบ 0.434 ในข้อที่5นะคะต่อไปเรามาดูข้อที่6ต่อเลย 1.5 คูณกับ 0.04 อันนี้ทศนิยม1ตำแหน่งก็คือส่วนเป็น10คูณกับ 0.04 ทศนิยม2ตำแหน่งเป็นส่วน100จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้60ส่วน 1,000 เศษ60ส่วน 1,000 ส่วนเป็น 1,000 ทศนิยม3ตำแหน่งเราเขียน60รอไว้ แล้วเรานับ1 2มันได้แค่2ตัวเราเลยต้องเติม0ให้มันครบ3ตำแหน่งแล้วค่อยใส่จุดแล้วเติม0ในข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่คะ ตอบเท่าไหร่อ่ะอีกนิดนึงไอ้ 0.060 เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ 0.06 เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะข้อนี้ตอบ 0.060 นะคะหรือ 0.06 ก็ได้ถ้าบางข้อสอบมันออกแบบนี้นะ อ่ะโอเควันนี้คุณครูก็ ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.6 และก็ 2.7 เพียงเท่านี้นะคะข้อใดที่นักเรียนทำผิดนะอย่าลืมแก้ไขลงในสมุดให้เรียบร้อยด้วยปากกาสีแดงปากกาสีน้ำเงินนะ ส่วนในแบบฝึกหัดนี้สามารถแก้ด้วยปากกาแดงได้เลยนะคะค่ะคุณครูก็ ขอจบการอธิบาย เฉลยเนื้อหาแบบฝึกหัด เพียงเท่านี้ค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานส่งให้ครบนะคะค่ะสวัสดีค่ะ